พระธรรมเทศนา โดยหลวงปู่ฝั้น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร แสดงไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ สังขารของเรามันล่วงไปทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาที เราจะเอาอันใดเป็นสรณะที่พึ่งได้ ให้พิจารณาให้มันรู้ให้มันเห็นที่พึ่งของตน ที่เราทั้งหลายมาอย่างนี้ ก็เพราะต้องการแสวงหาที่พึ่งของตนอันแท้จริง เราจะเอาอะไรเป็นสรณะที่พึ่งของเรา ในสามโลกนี้ไม่มีสิ่งอื่นนอกจากพุทโธธัมโมสังโฆ เท่านี้แหละเป็นที่พึ่งของเรา พุทโธนี้คุณของพระพุทธเจ้า ชื่อของพระพุทธเจ้า ธัมโมนี้ชื่อของพระธรรม สังโฆชื่อของพระอริยสงฆ์ เราต้องให้รู้จัก สรณะที่พึ่งของเรามีเท่านี้ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นี้อยู่ที่ไหน รีบพากันเล็งดูให้มันรู้จัก อยู่ที่โน่น อยู่ที่นี่ ก็จะเอาตรงไหนเล่า เอาให้มันแน่นอน พุทธศาสนาสอนให้เราพ้นจากทุกข์ ท่านสอนให้ละความชั่ว ทำความดี เรามาอย่างนี้ก็เรียกว่ามาทำความดี ให้รู้จักไว้ ดีและชั่วมันไม่ได้อยู่ที่ไหนอื่น สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี มันไม่ได้อยู่แห่งอื่น มันอยู่กับตัวของเรา นั่งอยู่นี่แหละ ไม่น้อยไม่ใหญ่ เท่ากับตัวเรานี่แหละ กว้างศอก ยาววา หนาคืบ มีเท่านี้แหละ ปริมณฑลของพระศาสนา ที่พึ่งของเราก็มีเท่านี้ ที่อยู่อาศัยของเราก็มีเท่านี้ จะเอาอันนั้นมาเป็นที่พึ่ง เอาอันนี้มาเป็นที่พึ่งนั้นใช้ไม่ได้ พึ่งไม่ได้ ถ้าเราไม่มีพระพุทธ ไม่มีพระธรรม ไม่มีพระสงฆ์แล้ว พึ่งอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ท่านให้น้อมเข้ามาในธรรมคุณ ท่านบอกว่า เอหิปัสสิโก จงร้องเรียกสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม ท่านให้มาดูธรรม คือดูรูปธรรมนามธรรมของเรานี้แหละ รูปธรรมคืออัตภาพร่างกายของเรา นามธรรมคือดวงใจ ผู้นึกผู้คิด ผู้ปรุงผู้แต่ง คือเวทนา สังขาร วิญญาณ รูปธรรมได้แก่ธาตุสี่ คือดินน้ำลมไฟ มาประชุมกันเข้า ถือว่าเป็นตัวเป็นตน เวทนาก็เกิดจากรูปกับนามนี้แหละ ไม่ได้เกิดจากอื่น เวทนาสังขารวิญญาณก็อย่างนี้แหละ เช่นนี้ เราจึงต้องยึดเอาคุณของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พุทธะคือผู้รู้ เราต้องยึดเอาความรู้ไว้ ความรู้นี้อยู่ตรงไหน เราต้องเพ่งเล็งดู มันไม่ได้อยู่ที่อื่น โอปนยิโก น้อมเข้ามา ปัจจตัง รู้เฉพาะตนเท่านั้น เราก็เพ่งดูและยึดความรู้อันนั้น เมื่อเราไม่มีความรู้แล้ว พึ่งอะไรไม่ได้สักอย่างในโลกนี้ สังขารร่างกายเราก็พึ่งไม่ได้ ทรัพย์สมบัติวัตถุทั้งหลาย เราก็พึ่งไม่ได้ ตึกร้านอาคาร เราก็พึ่งไม่ได้ ชาวบ้านร้านตลาด ประเทศชาติก็พึ่งไม่ได้ ทรัพย์สมบัติวัตถุทั้งหลายก็พึ่งไม่ได้ ถ้าเราไม่มีพุทธะ คือความรู้แล้วก็อย่างนี้แหละ ถ้าเรามีความรู้แล้วก็พึ่งได้หมด สังขารร่างกายก็พึ่งได้ ตึกร้านอาคารก็พึ่งได้ ชาวบ้านร้านตลาดประเทศชาติก็พึ่งได้ เหตุนั้นจึงให้พากันโอปนยิโก คือให้น้อมเข้ามาดู ถ้าไม่มีพุทธะคือความรู้ แล้วพึ่งไม่ได้สักอย่าง อุปมาเหมือนกับคนตาย เห็นไหมล่ะ คนตายไม่มีความรู้ จิตวิญญาณมันไม่มีแล้ว เหลือแต่ธาตุ มันก็เลยพึ่งไม่ได้ จึงว่าเรามาอาศัยธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ มาประชุมกันเข้า แล้วก็มายึดถืออันนี้ เป็นที่พึ่งที่อาศัยของเรา เรื่องมันเป็นอย่างนั้น ที่จะอยู่ได้อย่างนี้ ก็อาศัยบุญวาสนาบารมีของเรา ที่ได้สร้างมาหลายภพหลายชาติ บุญกุศลนั้นก็ไม่ใช่อื่นไกล ก็ได้แก่ทานบารมี ศีลบารมี ภาวนาบารมีนี่แหละ ทานก็รู้อยู่แล้ว คือการสละ หรือการละการวาง ผู้ใดละมาก วางได้มาก ก็เป็นพลานิสงส์มาก ผู้ใดวางได้น้อย ละได้น้อย ก็มีพลานิสงส์น้อย มัจฉริยะ ความตระหนี่เหนียวแน่นนี่แหละ คือความโลภ ต้องสละเสีย ให้เป็นผู้บริจาค ก็บริจาคทรัพย์สมบัติ วัตถุทั้งหลายเหล่านั้นแหละ ไม่ใช่อื่นไกล แปลว่าทนุบำรุงตน เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านจะสำเร็จมรรคผล ท่านก็ได้สร้างบารมีมา คือทานบารมีอันนี้ นี่ให้เข้าใจไว้ ทานเป็นเครื่องเสบียงของเรา เมื่อเราได้ทำไว้พอแล้ว เราจะเดินทางไกล เราก็ไม่ต้องกลัว อุปมาเหมือนกับเดินทางมาวัดนี่แหละ ถ้าเราไม่ได้เตรียมอะไรมา มันก็ไม่มี ถ้าเตรียมมาแล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวอดกลัวอยาก กลัวทุกข์กลัวยาก ของเก่าของเราได้ทำมาไว้ ถ้าอะไรไม่ได้ทำมา แล้วเราก็ไม่ได้ อยากได้สิ่งนู้น อยากได้สิ่งนี้ อยากเป็นโน้น อยากเป็นนี้ เราไม่ได้ทำไว้ ไม่ได้สร้างไว้ อยากได้มันก็ไม่ได้ ถ้าได้ทำไว้แล้ว สร้างไว้แล้ว ไม่อยากได้มันก็ได้ นี่แหละทานบารมี เหตุนี้ให้พากันเข้าใจ ศีลบารมีล่ะ คนเราเพียงแต่รับศีล ไม่ได้รักษาศีล เข้าใจว่าศีลนั้นเป็นของพระ ถ้าพระไม่ให้แล้ว เราก็ว่าเราไม่ได้ศีล อย่างนี้เป็นศีลพัตตปรามาส เพียงแต่รูปคำศีล แท้ที่จริงนั้น ศีลของเราเกิดมาพร้อมกับเรา ศีลห้าบริบูรณ์ตั้งแต่เกิดมา ขาสอง แขนสอง ศีรษะหนึ่ง อันนี้คือตัวศีลห้า เราได้จากมารดาของเรา เกิดมาก็มีพร้อมแล้ว เมื่อเรามีศีลห้าบริสุทธิ์อย่างนี้ ก็ให้เรารักษาอันนี้แหละ รักษากายของเรา รักษาวาจา รักษาใจให้เรียบร้อย อย่าไปกระทำโทษน้อยใหญ่ทางกาย ทางวาจา ทางใจของเรา โทษห้าคืออะไร คือปาณาติปาตา ท่านให้งดเว้น อย่าไปทำ นั่นเป็นโทษไม่ใช่ศีล อทินนาทานา นั่นเป็นโทษไม่ใช่ศีล กาเมสุมิจฉาจารา นั่นก็ไม่ใช่ศีล เป็นแต่โทษ มุสาวาทา ท่านให้งดเว้น มันเป็นโทษ ไม่ใช่ศีล สุราเมรยมัชฌะ อันนี้ก็เป็นแต่โทษ ถ้าเราไม่ได้ทำความผิดห้าอย่างนี้ อยู่ที่ไหน เราก็มีศีล อยู่ในบ้านในช่องก็มีศีล อยู่ในป่าในดงก็มีศีล อยู่ในรถในรา เราก็มีศีล ให้เข้าใจศีลตามนี้ ที่คอยจะรับจากพระนั้นไม่ใช่ ท่านก็บอกว่า อย่าไปทำห้าอย่างนั้น ให้ละเว้น เมื่อเราละเว้นแล้ว อยู่ที่ไหนก็มีศีล เราก็เป็นคนบริสุทธิ์บริบูรณ์ ศีลห้าอย่างนั้น เราไม่อยากได้ ไม่ปรารถนา เหตุฉันใดจึงว่าไม่อยากได้ ลองพิจารณาดูสิ สมมุติว่ามีคนมาฆ่าเรา หรือมาฆ่าพี่ฆ่าน้องญาติพงศ์ของเรา เราจะดีใจไหมล่ะ เราไปฆ่าเขาล่ะ เขาจะดีใจหรือเปล่า ลองพิจารณาดู เราไม่ต้องการอย่างนั้นไม่ใช่หรือ ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นแล้ว โทษของเราก็ไม่มี เกิดมาอายุก็ยืนนาน ไม่ตายแต่น้อยแต่หนุ่ม ก็เพราะเราไม่ได้ทำปาณาติบาตไว้ในหลายภพหลายชาติ แม้ในชาตินี้ก็เหมือนกัน เราฟังธรรมก็ฟังในชาตินี้ แล้วก็ปฏิบัติในชาตินี้ ในปัจจุบันนี้ เราไม่ต้องคำนึงถึงอดีต อนาคต เรากำหนดให้รู้เดี๋ยวนี้ เรานั่งอยู่นี่ก็เป็นศีลอยู่ นี่ข้อสำคัญ เหตุนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนไว้ ให้ละเว้นโทษที่เราไม่พึงปรารถนา เช่นอทินนาทาน การขโมยอย่างนี้แหละ เขามาขโมยข้าวขโมยของ ขโมยเล็กขโมยน้อยของเรา เราก็ไม่อยากได้ หรือโจรปล้นสะดมอย่างนี้ เราก็ไม่อยากได้ ท่านจึงให้ละ ถ้าเราไม่ได้ขโมยของใคร ไม่ว่าในภพใดภพหนึ่ง เราก็ไม่ถูกโจร ไม่ถูกขโมย ไม่มีร้าย ไม่มีภัยอะไรสักอย่าง เราละเว้นแล้ว โจรทั้งหลายก็ไม่มี โจรน้ำก็ไม่มี โจรไฟก็ไม่มี โจรลมพายุพัดก็ไม่มี นี่มันเป็นอย่างนั้น กาเมก็เช่นเดียวกัน เกิดมามีสามีภรรยา มีบุตร ปรองดองกัน อันเดียวกัน เกิดคนมาละเมิด อย่างนี้เราก็ไม่อยากได้ ว่ายากสอนยาก หรือทะเลาะเบาะแว้งกัน เราก็ไม่อยากได้ ถ้าเราละเว้นโทษกาเมนี้แล้ว มันก็ไม่มีโทษแหละ มุสาวาทาก็พึงละเว้น มีคนมาฉ้อโกง หลอกลวงเรา เราก็ไม่อยากได้ คิดดูสิ เราไปหลอกลวงฉ้อโกงเขา เขาก็ไม่อยากได้เช่นเดียวกัน นี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านจึงให้ละเว้น มันเป็นโทษ คนไม่ปรารถนา ถ้าเรารักษาศีลนี้แล้ว เราก็สบาย ไปไหนก็สบาย ไม่มีโทษเหล่านี้แล้ว สุรา การมึนเมา เราละกันแล้ว เราก็ไม่อยากได้ ภรรยาขี้เมา สามีขี้เมา ลูกขี้เมา พ่อแม่พี่น้องขี้เมา เราก็ไม่อยากได้ เมื่อไม่มีเมาแล้ว จะทะเลาะเบาะแว้งกันที่ไหน เกิดมากรรมให้โทษ เช่นคนเป็นใบ้เป็นบ้า เสียจริตผิดมนุษย์ เป็นลมบ้าหมู เราก็ไม่อยากได้ หูหนวกตาบอดเป็นใบ้อย่างนี้ เราก็ไม่อยากได้ ขี้ทูดกุดถัง กระจอกงอกง่อย เป็นคนไม่มีสติปัญญา เราก็ไม่อยากได้ พระพุทธเจ้าท่านจึงให้ละเว้นโทษเหล่านี้ เมื่อเราทั้งหลายละเว้นแล้ว เราไปไหนก็อยู่เย็นเป็นสุขสนุกสบาย ฉะนั้นเมื่อเราสมาทานศีล พระท่านจึงบอกว่า สีเลนะสุขติงยันติ ผู้ละเว้นแล้วมีความสุข คือละเว้นโทษเหล่านี้แล้วมีความสุข เพราะไม่มีโทษแล้ว เดี๋ยวนี้คนยากเพราะเหตุใด มันไม่ยากเพราะอื่นหรอก ยากเพราะขี้ขโมยอย่างนี้ ยากเพราะกลัวคนมาฆ่าฟันรันแทงอย่างนี้ มีบุตรภรรยาก็กลัวนอกใจกัน หรือกลัวคนมาฉ้อโกงหลอกลวง ทำบ้านทำช่อง ปิดกุญจงกุญแจเพราะเหตุใด เพราะขี้ขโมย ถ้าไม่มีขี้ขโมยแล้วสบาย เราไปไหนๆ ของเราทิ้งไว้ตรงไหน ก็ไม่มีโจร ไม่มีขโมย ไม่มีอะไรอะไร แล้วเราก็สบาย เรื่องมันเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ สิ่งที่คนไม่ต้องการ เมื่อละแล้ว เราก็มีความสุข เพราะเราไม่มีบาป ไม่มีกรรมห้าอย่างนั้น ไม่มีโทษเหล่านี้แหละ มันก็มีความสุข ไปไหนเราก็มีความสุข ทำอะไรเราก็มีความสุข สีเลนะโภคสัมปทา เราก็มีโภคสมบัติ ไปในภพไหนก็ดี ในปัจจุบันก็ดี เป็นคนไม่ทุกข์ เป็นคนไม่จน ด้วยอำนาจของศีลนี้ เพราะเราไม่ทำชั่วแล้ว เราทำอันใดมันก็สะดวก ไม่ขัดไม่ข้อง มันก็มีโภคสมบัติ ศีลนำโภคสมบัติมาให้เรา สีเลนะนิพุติงยันติ จะไปพระนิพพานก็อาศัยศีลนี้เป็นต้น เหตุนั้นให้พากันเข้าใจ นี่เป็นข้อปฏิบัติ ที่พากันมานี้ ก็ต้องการความสุข ต้องการความเจริญ ต้องการคุณงามความดี ไม่ใช่อื่นไกล เราทำอะไรก็ต้องการความสุข ความสบาย พ้นความทุกข์เท่านั้น ต่อไปนี้ให้ทำบุญโดยเข้าที่สมาธิภาวนา นั่งดูบุญดูกุศลของเรา จิตใจเป็นอย่างไร ดูให้มันรู้มันเห็น อย่าสักแต่ว่าสักแต่ทำ เอาให้มันเห็นจริงแจ้งประจักษ์สิ เราต้องการความสุขความสบาย แล้วมันได้ตามต้องการหรือเปล่า เราก็มาฟังดูว่า ความสุขความสบายมันอยู่ตรงไหน เราก็นั่งให้สบาย วางกายของเราให้สบาย วางท่าวางทางให้สง่าผ่าเผย ยิ้มแย้มแจ่มใส เมื่อกายเราสบายแล้ว เราก็วางใจให้สบาย รวมตาเข้าไปหาดวงใจ หูก็รวมเข้าไป เมื่อใจสบายแล้ว นึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ พระธรรมอยู่ในใจ พระอริยสงฆ์อยู่ในใจ เราก็ต้องระลึกดูว่าอยู่ในใจจริงหรือเปล่า เราต้องนึกว่าพุทโธรู้ที่ไหนเล่า รู้ในใจของเรา นึกธัมโมอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ในใจของเรา นึกสังโฆอยู่ที่ไหนล่ะ มันก็นึกในใจของเรา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อยู่ตรงนี้ อยู่ในใจของเรา ไม่ใช่ที่อื่น เราเชื่อมั่นอย่างนั้นแล้ว จึงให้นึกคำบริกรรมภาวนาว่า พุทโธธัมโมสังโฆ สามหน แล้วรวมเอาคำเดียว ให้นึกว่า พุทโธพุทโธ หลับตา งับปากเสีย ตาเราก็เพ่งดูตำแหน่งที่ระลึกพุทโธนั่น มันระลึกตรงไหน หูของเราก็ไปฟังที่ระลึกพุทโธนั่น สติเราก็จ้องดูที่ระลึกพุทโธ พุทโธ จะดูทำไม ดูเพื่อรู้ว่า ตัวของเรานี้เป็นสุข หรือว่าเป็นทุกข์ มันดีหรือว่ามันชั่ว คือที่ได้อธิบายมาแล้ว เราเข้าวัด วัดดูว่า สุขกับทุกข์ อันใดมากกว่ากัน ดีกับชั่ว อันใดมากกว่ากัน เราเข้าวัดฟังธรรม เราฟังดูสิ เวลานี้จิตใจของเรา มันอยู่ธรรมใด ภูมิใด ภพใด ให้เรารู้จัก จิตของเราอยู่ในกุศลหรืออกุศล ก็ให้รู้จัก ให้เรานึกบริกรรม พุทโธ พุทโธ เพ่งเล็งดูจิตของเรา ถ้าจิตของเราเป็นกุศล มันเป็นอย่างไร คือจิตมีความสงบ มันไม่ส่งหน้า ส่งหลัง ส่งซ้าย ส่งขวา เบื้องบนเบื้องล่าง ตั้งอยู่จำเพาะ ท่ามกลางผู้รู้ มันมีใจเยือกใจเย็น ใจสุขใจสบาย กายะละหุตา จิตตะละหุตา จิตเบา กายมันก็เบา ไม่หนักไม่หน่วง ไม่ง่วงไม่เหงา หายทุกข์หายยาก หายความลำบากรำคาญ สบายอกสบายใจ นั่นแหละ ตัวบุญตัวกุศลแท้ ไม่ใช่อื่นเป็นบุญ ตัวสุขตัวสบายแท้ นี่จะได้เป็นบุญเป็นวาสนา เป็นบารมีของเรา เป็นนิสัยของเรา ติดตนนำตัวไปทุกภพทุกชาติ นี่แหละให้เข้าใจไว้ จิตของเราสงบเป็นสมาธิ คือกุศล อกุศลเป็นอย่างไร คือจิตของเราไม่ดี จิตทะเยอทะยาน จิตทุกข์จิตยาก จิตไม่มีความสงบ มันเลยเป็นทุกข์ เรียกว่าอกุศล ความทุกข์ทั้งหลายไม่ได้อยู่ที่อื่น เราต้องฟังดู ที่นี่แหละ ถ้าจิตของเราวุ่นวายเดือดร้อน ก็ทำให้ตกทุกข์ได้ยาก ให้พากันรู้ พากันเข้าใจ ไม่ใช่มาจากอื่น มาจากจิตของเรา ธรรมทั้งหลาย กุศลธรรม อกุศลธรรม อันนี้ว่าเป็นกรรม ในศาสนา ท่านว่ากรรมทั้งหลายไม่ได้อยู่ในที่อื่น กรรมัสโกมหิ กรรมนั้นเป็นของของตน กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสทายาทา ภวิสันติ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เราจะรู้ได้อย่างไร กุศลกรรม พิจารณาดูสิ กรรมทั้งหลายมันไม่ได้อยู่อื่น มันไม่ได้อยู่ในป่าในดง ต้นไม้ภูเขาเหล่ากอ ไม่ได้อยู่ในบ้านในเมือง ไม่ได้อยู่ในฟ้าในอากาศ กรรม กายกรรม มันอยู่ในกายของเรานี่แหละ มันเกิดจากกายของเรานี้ วจีกรรม มันเกิดจากวาจาของเรา ไม่ได้เกิดจากอื่น มโนกรรม มันเกิดจากดวงใจของเรา ให้รู้จักไว้ แต่ในเวลานี้ กายกรรมของเราไม่มีแล้ว วจีกรรมไม่มีแล้ว ยังเหลืออยู่แต่มโนกรรม เราจะรู้ได้อย่างไร กรรมดีกรรมชั่ว กัลยาณังวา คือกรรมอันดี ได้แก่จิตของเราสงบ เป็นสมาธิ จิตตั้งอยู่ภายใน มันว่างไปหมด เย็นอกเย็นใจ หายทุกข์หายยาก หายลำบากหายรำคาญ สบายสบาย เบาตนเบาตัว กายะละหุตา จิตตะละหุตา มีกายะมุทุตา จิตตะมุทุตา ความอ่อนนิ่มนุ่มนวล ไม่ใช่อ่อนแอ นี่แหละจิตสงบเป็นสมาธิ เรียกว่ากรรมอันดี ให้รู้จักไว้ เราไม่ต้องไปห่วงอดีตอนาคต เราจะเป็นอย่างไรต่อไป เรานั่งดูเดี๋ยวนี้แหละ จิตของเรามีความสุขความสบาย ก็นั่นแหละ เราก็ได้รับความสบาย จะไปชาติไหนภพไหน ก็เห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ปาปะกังคือกรรมอันชั่ว คือจิตของเราไม่ดี จิตทุกข์จิตยาก จิตวุ่นจิตวาย จิตไม่สงบ จิตไม่เป็นสมาธิ มันทะเยอทะยานอยู่ ทำให้ทุกข์ให้ยาก ให้หนักให้หน่วง ให้ง่วงให้เหงา ให้มืดให้มัว ให้วุ่นให้วาย จิตอย่างนี้แหละ นำสัตว์ทั้งหลายให้ตกทุกข์ได้ยาก พึงทราบไว้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ต่อไปเราไม่ต้องสงสัยว่ากรรมมันมาจากไหน ใครเป็นผู้ทำ เดี๋ยวนี้เรารู้ เราเป็นผู้ทำเอาเอง ไม่ใช่เทวบุตรเทวดาทำให้ พระอินทร์พระพรหมทำให้ พ่อแม่พี่น้องทำให้ ชาวบ้านร้านตลาดทำให้ เราเป็นผู้ทำของเราเอง ที่นั่งอยู่ในนี้แหละ เราทำบุญ บุญอันนี้เป็นอย่างเลิศประเสริฐแท้ คือเราให้ทานร้อยหนพันหนก็ตาม อานิสงส์ไม่เท่าเรานั่งสมาธิ เรานั่งสมาธินี้พรานิสงส์เหมือนกับทำบุญอย่างที่สุดแล้ว ปฏิปฏิปูชา บูชาอย่างเลิศอย่างประเสริฐแท้ เราเห็นตัวบุญคือกุศลตัวสุข เห็นตัวบาปคือตัวทุกข์จริงๆ ไม่ได้ว่าเล่นนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้โกหกผู้ใด ไม่ได้หลอกลวงผู้ใด ใครเป็นสุขละเดี๋ยวนี้ ใครดีใครไม่ดีก็ดูสิ ไม่ใช่ข้าวของเงินทองดี ไม่ใช่ข้าวของเงินทองสุข ไม่ใช่ข้าวของเงินทองทุกข์ เราก็ดูสิ ตึกร้านอาคารมันสุขมันทุกข์หรือ มันก็ไม่ใช่ ใจนั่นแหละมันทุกข์ ใจนั่นแหละมันสุข สุขเพราะเหตุใด สุขเพราะใจสงบ ทุกข์เพราะเหตุใด ทุกข์ก็เพราะใจไม่สงบ มันไปก่อกรรมก่อเวรไม่หมดสักที กรรมเก่าก็ไม่หมด กรรมใหม่ก็เติมเรื่อยเข้าไป มันจะหมดได้หรือ หยุดเสียทีสิกรรมนะ อย่าไปยึดเอากรรมสิ ยึดเอาอันใด มันก็เป็นกรรมอันนั้น วางให้หมด ปล่อยให้หมด ละให้หมด ให้เหลือแต่พุทโธ ผู้รู้อันเดียวเท่านี้ ต่อไปจะไม่อธิบาย ต่างคนต่างฟังใจของตัว ให้มันแน่นอนลงไป เชื่อมั่นลงไป ให้มันได้หลักได้ฐานของตน